ดูอีกข่าวหนึ่งนอกจากกรณีของวัดพระธรรมกาย กระแสข่าวเรื่องการเมืองตอนนี้แรงขึ้นเรื่อยๆครับคุณผู้ชมคุณสุชาดาโดยเฉพาะใกล้กับวันลงประชามติ
ค่ะ
มีแหล่งข่าวเขาพูดกันว่าคุณคุณวิชัยศรีวัฒนประภานะครับก็เป็นเบอร์หนึ่งของ King Power มีสายสัมพันธ์ที่แนบแน่นกับทางพลเอกประวิตรวงษ์สุวรรณคือคุณวิชัยเขามี super connection อยู่แล้วเหมือนที่คุณสุชาดาเคยเล่าในคนในข่าวแต่พูดกันขนาดที่ว่าคุณวิชัยเป็นตัวตั้งตัวตีของกลุ่มทุนให้คสช.ตั้งพรรคการเมืองขึ้นมาหรือบางกรณีก็ไปเกี่ยวพันด้วยนะฮะกับกรณีที่คสช.อาจจะไปดันพรรคภูมิใจไทยหรือไม่อย่างไรนะครับเรื่องนี้พลเอกประวิตรก็มีคำตอบเหมือนกันบอกว่าเรื่องที่พูดมาเนี่ยมันไม่จริงไม่รู้จะทำยังไงมีคนเขียนก็ยืนยันไปแล้วว่าไม่มีความสัมพันธ์ไม่ได้มีแนวคิดจะทำพรรคการเมืองให้สัมภาษณ์ไปแล้วว่าจะไม่เล่นการเมืองยืนยันเรื่องของพรรคภูมิใจไทยด้วยไม่คิดจะสนับสนุนพรรคภูมิใจไทยในการเลือกตั้งในอนาคตขอให้นักข่าวเลิกถามเรื่องเล่นการเมืองได้แล้วนะครับและมีประโยคเด็ดขึ้นมาฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะประโยคเด็ดของพลเอกประวิตรในวันนี้คือท่านตอบค่อนข้างจะมีอารมณ์นะคะคุณผู้ชมก็บอกกับนักข่าวว่าห้ามถามเรื่องนี้อีกถ้าเกิดถามอีกผมจะชกเลยนะ
ฮะ โอ้ยครับ ชกนี่คือชกนักข่าวถ้าถามอีกเบื่อเบื่อเบื่อเรื่องนี้ไม่ถามแล้วทีหลังก็จะไม่ตอบอีกผมจะไม่เล่นการเมือง พลเอกประวิตรยืนยันตัวเองไม่ใช่คนมีบารมีอย่างที่นักข่าวถามนะครับอ๋อขอผ่าคือยืนยันแหละว่าตัวเองเนี่ยเป็นคนไม่มีบารมี
ค่ะ ค่ะเพราะว่าช่วงที่ผ่านมาก็มีกระแสข่าวเรื่องของคสช.จะต่ออำนาจก็เลยมีคนจับตาว่าพลเอกประวิตรจะมาลงเล่นการเมืองไหมนะคะหลังจากที่ผ่านการเลือกตั้งไปแล้วค่ะแล้วก็ยังมีอีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้พลเอกประวิตรตอบคำถามนักข่าวก็คือเรื่องของการบริหารงานของคสช.เพราะว่าเพิ่งจะครบรอบการทำงานครบสองปีเมื่อช่วงที่ผ่านมานะคะวันนี้พลเอกประวิตรตอบคำถามว่าคสช.ก็จะทำให้เกิดความสงบในทุกเรื่องจะคอยดูแลความมั่นคงต่อไปจนกว่าจะมีการเลือกตั้งค่ะทีนี้ช่วงที่ผ่านมาก็มีคนวิพากษ์วิจารณ์ว่าทำไมคสช.ถึงไม่มีผลงานออกมาเป็นรูปธรรมเลยพลเอกประวิตรก็เลยบอกว่าอยากจะให้ทุกคนกลับไปดูรายการที่คสช.นำเสนอผ่านสื่อที่ออกอากาศช่วงหกโมงเย็นของทุกๆวันก็จะเห็นว่าที่ผ่านมาคสช.ทำอะไรไปแล้วบ้าง
ครับ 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 อืมครับและกรณีที่พรรคเพื่อไทยนะครับออกแถลงการวิจารณ์ผลงานคสช.สองปีพลเอกประวิตรบอกไม่เป็นไรที่ผ่านมามันก็ดีบ้างไม่ใช่ว่ามันจะไม่ใช่ไม่ดีเลยไปทุกอย่างนะครับส่วนการเข้าสู่ปีที่สามพลเอกประวิตรยืนยันว่าไม่กลัวประชาชนเบื่อคสช.เพราะว่าทำงานตลอดแต่คนที่คสช.เบื่อไม่ใช่ใครเบื่อนักข่าว
ค่ะก็เป็นการตอบคำถามของพลเอกประวิตรนะคะ
ครับ